หมุนโดนมาหมุนโดน
นั่งหมุนเลยเอาโชว์โชว์โชว์นั่ง จำไว้จำไว้
เอาหมุนดู หมุน เอาหมุนหมุนเอาหมุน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 แล้วหมุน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 กันหมุนหมุนแหน่หมุน
สวัสดีค่ะวันนี้นักเรียนเราเข้าคอร์ส ต้องใส่กำไลนะหมุนหมุนดีๆหมุนดีๆ
หมุนหมุนหมุนแหน่หมุนลงสูง
นักเรียนขี่ขานเลย
หมุน หมุนหมุนหมุนนะหมุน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 นะหมุน
เอาหมุนหมุน หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
หมุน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 นะหมุนแหน่หมุนขึ้น
คนสิพลิกเลย นั่งบ่ได้อีพ่อนั่งบ่ได้
หมุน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 
นั่งไหมนั่งไหม
หมุนนะหมุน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 นะหมุนหมุนเล็กหมุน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 นะหมุนหมุนหมุนนะ
นักเรียนขี้ขาน หมุนมือหมุนมือ
หมุนหมุนแหหมุน
เฮ้ยบ่เอาบ่เอาแบบนั้นบ่เอาหมุนดีๆหมุนดีๆหมุนดีๆ
หมุน หมุนหมุนขึ้น
หมุนดีๆหมุนดีๆ
หมุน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 นะหมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนดีๆอยู่ดีๆเฮ็ดดีๆ
หมุน ดูขึ้นหมุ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 น
ลุกขึ้นละลุกขึ้นหมุนดีกว่า
หมุนเอาหมุนหมุนไว้เอา
เดี๋ยวนักเรียนสิล้วน
หมุนหมุนกันหมุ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 นดิหมุนหมุน
ยืนยืนดีๆยืนดีๆเอาหมุนหมุนหมุนมือหมุนมือหมุนมือ
หมุนหมุนอะไรหมุนหมุนแล้วหมุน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 แง่ว่าหมุนหมุน
หมุนหมุนจังซี่น่ะหมุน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 ดีๆหมุนสวยๆสวยๆ
หมุนหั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 นหมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนนี่หมุนนี่ เอา
ใส่เสียงมันสั่น
หมุนนี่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 เอาหมุนไหมหมุน
หมุนไหมเดี๋ยวได้รางวัลเร็วๆหมุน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 
หมุน หมุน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 เอ๊ะเอ๊ะถอย หมุนที่หนัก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 เอาเอาไว้ถอย
หมุนหมุนเก่งๆแนมไว้แนมไว้มาใกล้ๆมาใกล้กว้างๆพี่
เอา หมุนหมุน
หมุนให้พ่อสินทรัพย์เบิ่งเร็วๆเอาหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุน หมุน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 
หมุนหมุน นั่นแหละหมุนดีๆหมุนดีๆ
หมุน หมุนหมุนนี่หมุนหมุน หมุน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 
หมุนมือหมุนมือจังซี่น่ะ
หมุน เอา
ขอแต่รางวัลจังได
ไป
อย่าให้กินหลายเดี๋ยวนักเรียนเหงานอน
เอาหมุนที่ไหนเบิ้ง
หมุนมือก่อนหมุนมือไปสะไปขวาหมุนมาทางเจ้าน่ะ
เอา หมุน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 
ได้ไหม
หัวสูง เอา ครับ แต่มันหมุนหมุน เอาหมุนได้บ้างนะครับเดี๋ยวแป๊บหมุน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 ได้หมุนหันหันหมุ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 นเมื่อไหมหมุนเมื่อ
เอาหมุนหมุนหมุนดีๆหมุนดีๆ หมุนมือนำหมุนมือนำ
หมุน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 
เอาหมุนหมุน
หมุน หมุนนี่แหละหมุนนี่แหละหมุนเอาหมุนหมุนหมุนนะหมุนนะหมุนนะหมุนหมุน หมุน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 นะหมุนหมุนหมุนอีกหมุน
หมุนดีๆดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆหมุน
หมุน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 
ริบบิ้นริบบิ้นมันบ่น่วงบ่ เอาลูกอีหยังทวงให้มันผิว
เอาหมุน นี่นะหมุนนี่หมุน หมุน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 นะหมุน มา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 พี่เฮ้เฮ้เฮ้ เอา
มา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 
เอาเอาเอา นี่ หมุนเนี่ยหมุนหมุนนะ
หมุนมือหมุนมือหมุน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 เอาหมุนหมุนเออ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 
หมุน
หมุนอีกหมุนอีกหมุนมือหมุนมือ
หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนมือหมุนเบาหมุนเออเออ
เออเออหมุนหมุน
หมุนหมุนแน่หมุนหมุนหมุนแล้วหมุนหมุนหมุน
หมุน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 
หมุนหมุนยกสูงสูง
หมุนมือนำหมุนมือนำหมุนมือ
เอาเดี๋ยว
นั่งหมุนดีๆนั่งดีๆนั่งดี
หมุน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 
ๆเฮ็ดดีๆเออหมุนมือนำแม่หมุนปลายมือนำกินแต่รางวัลขอแต่รางวัล
หมุนหมุน
เออนี่แหละนั่งนั่งนั่งจังสิแหละ
หมุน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 
ต้องใส่กำไลนะคะอ้วนเราลองหมุนแล้วเอาริบบิ้นใส่เบิ้งเดี๋ยวสิคือนั่งโดนญี่ปุ่นคือนั่งบ่โดน
เอาหมุนดูเอาหมุนเอาหมุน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 
เออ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 เอาจำจำจำเอาอันทวงต้องทวงไปริบบิ้นนะมันผิวแห้ง
เดี๋ยวครับเปิด
เสียงมันสั่นบ่
เอาจับบน
เอาจับคือวังนึงนี่แหละเฮ็ดคือวังนึงได้เอาหมุนหมุนหมุนเออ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 
หมุนเออ
จับ <laughs> เอ้ยนักเรียนเฮานี่
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาลุกขึ้นเอาหมุนไปหมุนไป
บ่อยากลุกอีพอบ่อยากลุกเอาหมุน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 เออเออบ่ดีดีดีนั่นหมุนดีดี
แน่หมุนหมุนดีหมุนหมุนหมุน
เออเออเออจับดีดีนะแม่จับดีดีจับดีดีสิพาไปโชว์ริบบิ้นนี่แม่
ลุกขึ้น
เดี๋ยวแม่แม่สิสั่งริบบิ้นอันนี้ริบบิ้นไฟให้ให้หลายเฮ็ดเก่ง
หมุนหมุนหมุนเออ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 
ๆเฮ็ดดีดีเฮ็ดดีดีหมุนก่อน
หมุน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 
อ่า
เอาลุกขึ้นดีกว่า
เดี๋ยวพอตีเด้อ
หมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนเออหมุน
งามๆหมุนมือหมุนมือ
หมุนอ่ะหมุนเอา หมุนหมุนหมุนเออ
เออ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 
หมุนอีกหมุนอีกหมุนหมุนเอาหมุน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 มือหันหันหมุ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 น
เออเออเออ
หมุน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 เออหัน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 มือหันมือมันหันมือ
เออเออเออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะโอ้ยแม่เขียวกับเงียดกล้องไป
แล้ว